ริวจิน & มินอาผจญภัยในตำนานสงกรานต์สนุกซ่าเข้าใจวัฒนธรรมไทย สงสัยไหมว่าทำไมคนไทยถึงสาดน้ำกันสนุกสนานในวันสงกรานต์ ตามริวจินและมินอาไปผจญภัยในโลกแห่งตำนาน แล้วคุณจะรู้ว่าสงกรานต์ไม่ได้มีแค่ความสนุก แต่ยังมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่ ริวจิน แปด ขวบ และมินอา เจ็ด ขวบ สองพี่น้องสุดซนกำลังนั่งเล่นอยู่ในสวนหลังบ้าน อากาศร้อนอบอ้าวชวนให้คิดถึงอะไรเย็นๆ พี่ริวจินสงกรานต์คืออะไรเหรอ มินอาถามด้วยความสงสัย ทำไมทุกคนต้องเล่นสาดน้ำกันด้วย ริวจินเกาหัวแกรกแกรกก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เห็นเขาบอกว่าเป็นวันปีใหม่ไทยนี่นา ทั้งสองคนมองหน้ากันด้วยความสงสัยใคร่รู้ อยากจะรู้เรื่องสงกรานต์ให้มากกว่านี้ ทันใดนั้นเองแสงสีทองสว่างจ้าก็ส่องลงมาจากท้องฟ้า ทั้งริวจินและมินอาตกใจรีบเอามือป้องตา เมื่อแสงจางลงทั้งสองก็พบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในสวนหลังบ้านอีกต่อไปแล้ว พวกเขามายืนอยู่ในสถานที่แปลกตาที่เต็มไปด้วยสีสันสดใสและสิ่งมหัศจรรย์ ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย มินอาถามด้วยเสียงสั่นเครือริวจินเองก็ไม่รู้จะตอบอย่างไร แต่เขาก็รู้สึกตื่นเต้นกับการผจญภัยครั้งนี้ ในขณะที่ทั้งสองกำลังสำรวจสถานที่แห่งใหม่ ก็มีเสียงทุ้มนุ่มดังขึ้น ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรแห่งกาลเวลาข้าคือท้าวกบิลพรหม ร่างของชายชราผู้มีหนวดเครายาวสีขาวปรากฏขึ้นตรงหน้า ริวจินและมินอาก้มลงกราบด้วยความเคารพ พวกเจ้าสงสัยเรื่องสงกรานต์ใช่หรือไม่ ท้าวกบิลพรหมถามด้วยรอยยิ้ม ข้าจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พวกเจ้าฟังเอง ท้าวกบิลพรหมเริ่มเล่าเรื่องราวตำนานนางสงกรานต์ให้ริวจินและมินอาฟังอย่างละเอียด นานมาแล้วท้าวกบิลพรหมได้ท้าพนันกับธรรมบาลกุมาร โดยมีเดิมพันคือศีรษะของตนเอง ท้าวกบิลพรหมเล่าด้วยน้ำเสียงน่าติดตาม ธรรมบาลกุมารเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถตอบคำถามของท้าวกบิลพรหมได้ ทำให้ท้าวกบิลพรหมต้องตัดศีรษะของตนเองตามสัญญา แต่เนื่องจากศีรษะของท้าวกบิลพรหมมีอานุภาพร้ายแรง หากตกสู่พื้นดินจะทำให้เกิดไฟไหม้โลก หากโยนขึ้นไปบนอากาศจะทำให้ฝนแล้ง หากทิ้งลงในมหาสมุทรจะทำให้น้ำแห้งเหือด ดังนั้นธิดาทั้งเจ็ดของท้าวกบิลพรหมจึงต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนการอัญเชิญพระเศียรของพระองค์ไว้ เพื่อป้องกันภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น ธิดาทั้งเจ็ดนี้เองคือนางสงกรานต์ซึ่งแต่ละนางจะมีนามและพาหนะแตกต่างกันไปตามวันมหาสงกรานต์ของแต่ละปี ริวจินและมินอาฟังเรื่องราวอย่างตั้งใจ ดวงตาเป็นประกายด้วยความตื่นเต้น พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าสงกรานต์มีตำนานที่น่าสนใจขนาดนี้ สงกรานต์คือวันปีใหม่ไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ท้าวกบิลพรหมอธิบายเพิ่มเติม เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองและเริ่มต้นใหม่ ในสมัยก่อน ผู้คนจะทำบุญตักบาตรส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล การเล่นสาดน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งของประเพณีสงกรานต์ เป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้างสิ่งไม่ดีในอดีต และต้อนรับสิ่งดีๆในอนาคต นางสงกรานต์คือเทพธิดาแห่งความอุดมสมบูรณ์ ท้าวกบิลพรหมกล่าว การเฉลิมฉลองสงกรานต์ก็คือการต้อนรับนางสงกรานต์สู่ปีใหม่ แต่ละปีนางสงกรานต์จะมีนามและพาหนะแตกต่างกันไป ซึ่งจะบ่งบอกถึงลักษณะของปีนั้นๆ เช่นหากนางสงกรานต์ขี่หลังช้างปีนั้นอาจมีฝนตกชุก การทำความเข้าใจลักษณะของนางสงกรานต์ในแต่ละปี จะช่วยให้เราเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสม กิจกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งในวันสงกรานต์คือ การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ท้าวกบิลพรหมเน้นย้ำ การรดน้ำดำหัวคือการแสดงความเคารพต่อผู้สูงอายุ และขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ผู้ใหญ่ก็จะให้พรแก่ลูกหลานเพื่อให้มีความสุขความเจริญตลอดปี ริวจินและมินอายักหน้าเข้าใจ พวกเขาเคยเห็นผู้ใหญ่รดน้ำดำหัวกัน แต่ไม่เคยรู้ว่ามีความหมายลึกซึ้งขนาดนี้ การเล่นน้ำสงกรานต์ไม่ได้มีแค่ความสนุกสนานเท่านั้น ท้าวกบิลพรหมกล่าว แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้างสิ่งไม่ดีในอดีต น้ำที่สาดใส่กันคือการล้างเอาความทุกข์ ความโศกเศร้าและสิ่งไม่ดีต่างๆออกไปจากชีวิต เมื่อชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไปแล้ว เราก็พร้อมที่จะต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในอนาคต ริวจินและมินอาเริ่มเข้าใจความหมายของการเล่นน้ำสงกรานต์มากขึ้น พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าการเล่นสาดน้ำจะมีความหมายดีๆซ่อนอยู่มากมาย การผจญภัยในอาณาจักรแห่งกาลเวลา ทำให้ริวจินและมินอาเข้าใจความหมายลึกซึ้งของสงกรานต์อย่างแท้จริง สงกรานต์ไม่ใช่แค่การเล่นน้ำสนุกๆ แต่เป็นประเพณีที่มีความหมายทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณอันล้ำค่า สงกรานต์เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง การเริ่มต้นใหม่การแสดงความเคารพและการชำระล้างสิ่งไม่ดี สงกรานต์เป็นประเพณีที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณ ท้าวกบิลพรหมกล่าวสรุป การสืบทอดประเพณีสงกรานต์จะช่วยให้เราอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอันดีงามไว้ และส่งต่อให้คนรุ่นหลังต่อไป ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะนำความรู้ที่ได้จากที่นี่ ไปบอกเล่าให้ผู้อื่นฟังเพื่อให้ทุกคนเข้าใจความหมายที่แท้จริงของสงกรานต์ ริวจินและมินอาก้มลงกราบเท้ากบิลพรหมด้วยความขอบคุณ พวกเขารู้สึกซาบซึ้งใจที่ได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวของสงกรานต์อย่างลึกซึ้ง ทันใดนั้นเองแสงสีทองก็ส่องลงมาอีกครั้งพาพวกเขากลับไปยังสวนหลังบ้าน ริวจินและมินอามองหน้ากันด้วยรอยยิ้ม พวกเขารู้แล้วว่าสงกรานต์ไม่ได้มีแค่ความสนุก แต่ยังมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่มากมาย ถึงเวลาสนุกกับสงกรานต์อย่างมีความหมาย อย่าลืมรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่ ขอพรจากญาติผู้ใหญ่และเล่นน้ำอย่างสุภาพนะคะ แล้วอย่าลืมแชร์เรื่องราวสนุกๆและความรู้ที่ได้จากวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆและความรู้ดีๆเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย